สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาเข้าสู่ของกระบวนการติดตั้ง Antivirus ของ Avira นะคะ ซึ่งโปรแกรมตัวนี้นะคะ เราได้ทำการดาวน์โหลดมาจากเว็บไซต์ ซึ่งมันก็อยู่ในรูปลักษณะของโฟลเดอร์ของ Avira นั่นเองค่ะ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปในตัวโฟลเดอร์นะคะ เราก็สังเกตเห็นไอคอนที่เป็นสัญลักษณ์ร่มแดงนั่นเองนะคะ ถ้าทำการติดตั้งเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ในขณะนี้นะคะ โปรแกรมก็จะทำการ installation นะคะ เราก็ต้องรอแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้อาจจะเป็นการฟ้องในเรื่องลักษณะของ setup นะคะ เราก็มองข้ามมันไปเลยค่ะเมื่อเจอ pop up ตัวนี้นะคะ เป็นการที่ต้อนรับเข้าสู่โปรแกรมค่ะ แล้วก็กด next นะคะ pop up ตัวนี้เป็นในรูปแบบของการแสดงเงื่อนไข ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าเงื่อนไขก็จะมีเงื่อนไขในรูปแบบต่างๆ แล้วถ้าเราอ่านเสร็จแล้วเราก็กดตกลงยอมรับมัน แล้วก็กด next ค่ะ นี่ก็เช่นกันนะคะ ยอมรับแล้วก็ next เลย หน้าจอนี้นะคะเป็นหน้าจอของการเลือกรูปแบบของ select setup นั่นเองก็เราเลือกให้เป็น Express นะคะ แล้วก็กด next ค่ะ ในขณะนี้นะคะก็จะแสดง pop up เพื่อให้กรอกข้อมูลส่วนต่างๆ ก็กรอกข้อมูลส่วนต่างๆให้ครบนะคะค่ะ ซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่าข้อมูลที่มีเครื่องหมายดอกจันอยู่ข้างหลังเนี่ย หมายถึงว่าเราจะต้องทำการกรอกให้ครบเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ากรอกไม่ครบเนี่ย มันก็จะฟ้อง แล้วก็ไม่สามารถทำการ next เพื่อรันโปรแกรมต่อไปได้ค่ะ นี่ก็จะเป็นเรื่องของเซตนะคะ เลือกเป็น Thailand แล้วก็กด next ค่ะค่ะ นี่นะคะก็เป็นหน้าจอของ Result นะคะ ก็ทำการกด next แล้วขณะที่โปรแกรมกำลังติดตั้งอยู่นะคะ ก็จะมีแถบแสดงสถานะบอกการทำงานว่าตอนนี้เรากำลังติดตั้งไปถึงการทำงานที่เท่าไหร่แล้ว หรือว่าใช้เวลาการติดตั้งเท่าไหร่นั่นเองนะคะขณะนี้เราก็รอก่อนค่ะ หลังจากที่หน้าจอนี้ได้แล้วนะคะ เราก็ทำการกด finish นี่นะคะเราก็จะสังเกตเห็นว่าไอคอนตัวนี้นะคะ คือที่เป็นไอคอน ที่สามารถใช้งานโปรแกรมได้แล้ว เราก็ลองดับเบิลคลิกเข้าไปดูเลยแล้วกันนะคะ เนี่ยค่ะ การทำงานของโปรแกรมสแกนไวรัสของตัว Evira ตัวนี้นะคะ ก็จะมีการทำงาน รูปแบบดังนี้ค่ะ ในส่วนต่างๆนะคะ ก็สามารถ ดาวน์โหลดการ ใช้งานขั้นเบื้องต้นได้เลย ซึ่งมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนักนะคะ ถ้ายังไงก็ค่อยติดตามคลิปตัวต่อไปสำหรับการใช้โปรแกรมตัวนี้ละกันนะคะ วันนี้ก็แนะนำสำหรับการติดตั้งไว้เพียงเท่านี้ละกันค่ะ สวัสดีค่ะ